ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ ຍິນດີຕ້ອນຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງຂອງບ່າວສຸກ ກາບສະບາຍດີວັນສົງການຂອງຝັ່ງໄທເດີ້ພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ວັນທີ 13 ເນາະ ກໍຂໍໃຫ້ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນຢູ່ດີມີແຮງເດີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໃຫ້ລ່ຳລວຍລ່ຳລວຍ ສຸຂະພາບແຂງແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະພີ່ນ້ອງ <laughs> ມື້ນີ້ບ່າວສຸກມາປັ່ນເຂົ້າຊ່ອຍສາວຕີບເນາະພີ່ນ້ອງ ຫຼັງຈາກມື້ວານນີ້ໄປຊ່ອຍອ້າຍດອນກະບໍ່ໄດ້ພັກພໍມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງນີ້ຈັກໜ້ອຍວ່າມື້ອື່ນກະໄປສົງພະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າປີໃໝ່ລາວ ຫຼືວ່າອັນນີ້ປີໃໝ່ລາວນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ມັນວັນທີ 13 ເອີຍ 14 15 16 ເນາະພີ່ນ້ອງ 3 ມື້ ແຕ່ວ່າມື້ນີ້ວັນທີ 13 ເປັນວັນປີໃໝ່ ເອີຍ ຂໍອະໄພພີ່ນ້ອງ ຂໍເວົ້າຜິດ ເປັນວັນສົງການຂອງປະເທດໄທເນາະພີ່ນ້ອງ ດຽວໃຫ້ເບິ່ງກັນເນາະວ່າໃຜມາ ນີ້ພີ່ນ້ອງ ກອງເຂົ້າສາວຕີບເນາະ ກໍກອງໃຫຍ່ເຕີບແລ້ວນີ້ ອັນນັ້ນລະນີ້ຕີບ ດຶງອາແນ່
ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ຍິງນ້ອງເຫັນແລ້ວການຕາຍແລ້ວນີ້
ນີ້ນ້ອງຕີບ ນ້ອງອາກໍມາ
ສະບາຍດີ
ໂອ້ ສາວຕີບເນາະ ຮ້ານເຈົ້າຄືຄົນໜ້ອຍແທ້ສາວຕີບ ບໍ່ເມື່ອຍຕາຍບໍ່ນີ້ ຂ້ອຍຕິບໍ່ໄດ້ພັກພໍມື້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສາວຕີບເພິ່ນກໍບໍ່ໄປຊ່ອຍ ເຂົ້າບ້ານນີ້ກໍສາວອາ ຂໍປະຈານເພິ່ນເດີ້ພີ່ນ້ອງ ບອບบี้ມາບໍ່ໄດ້ເນາະ ເພິ່ນໄຂ້
ໄຂ້ ໄຂ້ຕາຍໄດ້ບອບบี้ ເພິ່ນວ່າເອົາໂຄວິດມາ ມາຕິດກູ ເພິ່ນວ່າ
<laughs> ຕວດຂຶ້ນ 2 ຂີດເສີຍເນາະ
ໄຂ້
ໂອ້ຍ ຄືມາຮ້ອນແທ້
ອ້າຍສຸກລະພັກຜ່ອນຢູ່ບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ພັກຜ່ອນໄດ້ ວ່າຊິບໍ່ມາຊ້ຳ ຢ້ານອີຕີບມັນຫາຍ
ມາຈອກຕົກແລ້ວຫາ ເຫັນບໍ່ຫາ?
ເຫັນຢູ່ດອກ ເອົາ ຄືດັບເຄື່ອງເລີຍຕີບ
ມັນອັນນັ້ນ ມັນລົ້ມມາໃສ່ຕົວເອງ
ແມ່ນຫັ້ນແຫຼະ
ລົ້ມມາທາງເຊ
ເຮົາຕ້ອງປິ່ນເບື້ອງເນາະ ຕີບ ເປັດຈະໄປໃສເບິດດອກ
ຈະໄປຕົ້ມໃຫ້ເຈົ້າກິນສຸກເອີຍ
ເພດນີ້ຊິກິນຕົ້ມເປັດ ໄດ້ຄົນໜ້າຈະຕີບໜ້ອຍດຽວນີ້ ສອງ ສີ່ ຫ້າ ຫ້າຄົນ ຫົກຄົນ
ເຂົາອ້າຍນັ້ນ ເຂົາອ້າຍຮ່ອນໄປຈັກ
157 ສອບ ເປັນຊິຕາຍບ້ານນີ້ຄົນ ເອີຍ ເມື່ອຍ ເມື່ອຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອີນະ ເຖິງຂັ້ນກັບຕ້ອງມ້າງຮົ້ວເນາະພີ່ນ້ອງ ມັນ
สองเลยเนาะ
<laughs>
ไอ้บ้าง
ອັນນັ້ນກໍເຮັດໃໝ່ ອີກ.
ตอกตะวีติดท้องตลาดกันนะว่าคนเขาแล้วเนี่ย
ປ້າ ໄອ້ວົງຂ້ອຍຄັກ ສະໄຕແຕ່ງຕົວຈະໄດ້ໄອ້ວົງຄັກຂະໜາດ.
ขนาดน้ำคนเขาแล้วนี่ยังมีติดท้อง
ໄອ້ ວົງເອີຍ ໄປຫາເຍືອງກົບປະ. <laughs> ອັນນີ້ແມ່ນ ນະจ๊ะ
มันไม่แหมนเลย
ຕົ້ມເຮ
แนวนี้เอาข้างนอกก็ได้ดอกเมียงกบบ่เป็น
เออนะ
มักคน ของรักคนไต่กบแล้วข่อยไอ้ว่าง
สำคัญจริงเราก็ทำได้นะ
น้องอาไต่
เอ้ยกิมินาโตโนชินะอิสโนมาลิโต
ข่อยยังไปไต่อึ้งจะไปไต่กบเท่านี้บ่บ่เหมาะสม
<laughs>
บ่ได้บ่ได้บ่เบานำได้
ตั้งใจที่ว่ามีคนสำคัญมันก็ทำได้ ใช่ไหมเธอ
กูสิบ้ายากูตีบโยนกูสินั่งเฝ้ามัน
แสดงว่ามึงมานั่งเบิ่งบ่ได้มาส่ง
เอ้ยอีอาจังซี่ก็ยังเฮ็ด
อีมีเอาเด้อ ทำได้จูน้ำเนี่ย
ครับพี่
ยินเสียงกับเบิ่งอันนั้นอนาคตได้ตะกู
เริ่มแล้วพี่น้องเริ่มแล้ว ยาวยาวมาลุ้นกันว่าสิได้จักสอบเนาะพี่น้อง เดี๋ยวหยอกน้องอาก่อน โอ้พี่น้องเขาตาละตาละ พี่น้องเขาปั่นก่อนเด้อพี่น้องเพราะว่าเสียงดังเนาะ เอาท่าสิโยนมั้งฮะ ตอนนี้รถของเฮามีปัญหาเนาะพี่น้อง มันแขนเฟืองเนาะ เฮาก็พากันลงมานั่ง ได้ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวแต่พี่น้องเอ้ย
ตกหลังมา
ตีเบิดว่าแป๊บซี่เอามาหยินอีกติ
โคมันเลย
เอาแป๊บซี่มาหยินอีกตี
ไอ้ไอ้พายเอาเป๊ปซี่ไม่พอตกหนึ่งค่ะ
โอ้จะไปใส่เขา ใส่ผู้หยอกผู้ใหญ่อีกตีบนี่
ไปหาชื่อเขาไม่ได้ใส่
ฮะ
เมื่อยเนาะ ขอบใจหลายๆเด้อ อยากกินเป๊ปซี่ละที่แห่งใจคนเขาต่อไร ไอ้บ้องกินหรือบ่เป๊ปซี่
แล้วบ่มีอารมณ์กินแหละตอนนี้แล้วบ่
ไอ้บ้องเอาบ่เป๊ปซี่น้องเขาเอาไปให้
อารมณ์ไว้ๆตียามมันสิแค่นะ เขาอีตีฝนตกห้ำ10เทื่อแค่นอยู่พี่น้องเอ้ย เอาตีบเนี่ยในคอยนะ ຍາມວຽກນີ້ທີມງານບໍ່ຄົບຈັກເທື່ອ ຍາມກິນນີ້ນະ ຊິຂາຍອີຫຍາອີຕີບນີ້
อย่าสิตีแห้งซะ
ວານນີ້ກໍບໍ່ ໄປຊ່ອຍຂ້ອຍພີ່ ນ້ອງເອີ
หมู่บ้านนี่คอยข้าเบียกพี่น้องพากูว่ามึงอย่าตีมาสิเหี่ยวสิมึงแล้ว
ຍພໍ່ ຕີບພໍ່
บ้านนี้ขั้นไอ้ชุกก็ไปแต่เช้าเถอะก็สิไปหลายอยู่เพราะว่าข่อยไปเอาหน้าเช้าแล้วไป
ແມ່ນ ຊະບໍ່ ຂ້ອຍເຮັດຈົນຮອດແລງພຸ້ນນະ ຄັນໄປທີຫຼັງກໍທັນນະຮະ
ก็จะเขาจะมาเซ็ตมา
ແມ່ນ ຊະບໍ່
เพราะว่าข่อยไปเอาหน้าเช้าแล้วช่วงปวดขาเด้ไปเห็ดกินพอดี10 โมงจังเลย
สตีบแฮงบ่ไป
บ่วันนี้คอยหันผ้าเสวียนไปเอาเงินแล้วก็ไปเตะสตาพอดีบ่มีโดด
ເຂົາ ວ່າບຸນນາ ແກ້ວ
จะคือว่าไปแบกลาดเขาแล้วเนี่ย
บ่ว่ามันบุญนักเกล
ຄືບໍ່ມາແວະຮ້ານເຂົາແໜ່ ໄປທາງດຽວກັນ
ก็สิเบอยู่แบบมันบ่ได้เบ
คือ คำบอกว่าเห็นได้จุ
<laughs>
ฮ่าหือหนังขี่เป็ด
กูกล้ากิน
ແກ້ໂຕບໍ່ໄດ້ລະຕີ ມັນຂີ້ຄ້ານນະ ມັນຂີ້ຄ້ານ
มากระดูกกระไข่อย่างนี้แต่สู้ก็ดี
อุ้ย
ชนแก้ว
ມາຊົນແກ້ວນ້ອງອາ
ใช่แต่แล้วซุก
ชิด
มันอันใหญ่เนาะ
ชิด
ซุกใหญ่มันคือทำ
อาชนแก้ว
อ่ะชนแก้วชนแก้ว ชิด
อาเซียน
อ่ะลงสตอรี่วะ ลงสตอรี่ ป้าพี่น้องเอ้ย ปั่นไปปั่นมารถมีปัญหา พอดีน้องเกสิมาซอยเนาะ ได้ยินข่าวว่าย้อมผม สบายดีน้องเก มาพี่มานั่งพี่มานั่งพี่ มานั่งเฮี้ยงน้องอา น้องอาพี่ไป
มานั่งพี่เก
งามบ่
มานั่งพี่ที่ของเก
ผมบ่ออก
งาปีดีได้ซีนี่
เจ้ายังสิไปซาอยู่มันก็ออก
พอได้ของเก
จะย้อมสีอะไร
นางกุ๊กมันมาซะ
ยอมสีเขียว
โอ้
เขียว
โห
สีม่วง
สีเขียวยังคือสีม่วง
ปนกัน ม่วงแบบอันนั้นเนาะม่วงแบบอ่อนๆเนาะ งามแล้ว
จะว่าไปเฮ็ดอยู่หันเนี่ยเขากัดสีให้เนาะ มันจังสิออกเนาะ เขาต้องใส่สีกัดก่อน
มันออกทำไมก็ยังว่าดีเลยเนาะ
งั้นสีดำเด้สิย้อมให้เป็นสีอื่นมันก็ยากเนาะ
ความหัก โดนเติมมันจะขาด
จะเอามาลงกัน
คอยเฮ็ดอ่ะกกกล้วยสิมุน
สาวผมสั่นเขาเสียแต่ไอ้สุกใจสั่นอยู่วะ
ไม่สิอุกใจสิสั่นอยู่ว่าเห็นผู้สาวผมสั้น
สั่นอยู่ดอกเฮ้ย สั่นยึกยึก <laughs>
ไปไหนเนาะ
นี่ก็พยายามผู้เดียวแล้วก็ไทยได้เห็นหายแต่ก็มือเอือดตัวมือก็ไทย
นั่งเป็นชั่วโมงเลยพี่น้อง รถทางประทันแล้ว รถทางมันแข็ง <laughs> มาลองน้ำให้มัน
อีพอได้หยิบเปิ้ลหยิบเปิดได้เฮ็ดผมก็สิแล้วสะใจ
ไม่เข้ามาพี่ตี้บ่แดดบ่เฮ้ย โอ้น้องเกนี่
ถามว่าพี่น้องเก
บอกอาปดิเอาราสัตว์
เอ้า
จะดาว
อายับเอามันนะมันไปนั่ง
เปิดไปทาง
ใส่สิเบิ่งสีผมไกลๆนี่คืองามจักร
มันอยากออกเขียวๆอัน
มันบ่ทันได้ออก
หมวงเขียว
เออหมองเขียว
มันออกเป็นสีม่วงเนาะ
โอ้หนังหัวยังแดงเต็มๆเลย
เท่าไรสีผม 25 ກັບ
ຊື້ຢູ່ໃສ?
15
ມັນກໍອອກຂຽວແນ່ ຊື້ຢູ່ໃສ?
ໃຊ້ເຫັນເກເປັນໜາບໍ່ຮະ?
ອອກມ່ວງໆ
ເອີ ນີ້ມັນກະໝອງຢູ່ເນາະ.
ມັນເຂົ້າກັບໜ້າເນາະ.
ມັນກໍອອກຢູ່. ດຽວຖ້າມັນແຫ້ງມັນກໍຊິອອກສີເອງເລີຍ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ແຫ້ງ.
ໄອ້ເຂົາບໍ່ພໍໃຈ.
ໂອ້ ມັນຖືກໜ້າ.
ເຂົາຢາກມີຫາດບໍ່ໄດ້ຖືກແລ້ວ.
ເຂົາເຮັດເອງໃຫ້ ຊ່າງເຂົາເຮັດມັນຊິຖືກບໍ່?
<laughs> ຄືບິດຂີ້ງາບາງຢ່າງ <laughs> ຂີ້ຄ້ານວ່າໜັງອາ ເກັບຊົງໄວ້ຢູ່. ໄປ ໄປ ລຸຍຕໍ່ ລຸຍຕໍ່ພີ່ນ້ອງ. ລົດເຮົາແປງແລ້ວເນາະ ໃຊ້ເວລາ 1 ຊົ່ວໂມງເຄິ່ງ. <laughs> ເອະ ເອະ ແມ່ນເຂົາໃຫ້ອັດແລ້ວຕາກຝົນແລ້ວກໍເອົາລົງມາເລີຍ. ຍັງອີກເຄິ່ງບໍ່ ເອີ ເຄິ່ງກອງ.
60 ສອບ
ໄດ້ຈັກສອບແລ້ວຫັ້ນຕິພີ່ນ້ອງ? ຈັກໄດ້ຈັກສອບແລ້ວ?
ໂອ້ຍ 50 ນີ້ມັນຊິບອກ 60
ປະມານ 10 ປາຍ.
ໄອ້ປອກ ສີຂຽວເດ້ນີ້ ສີຂຽວເດ້ນີ້ ສີຂຽວເລີຍ ເຮັດຜົມເປັນສີດຳ.
ເອົາແຮງໆເບິ່ງໄອ້ວອງ.
ກຳລັງໃຈອ່ະ.
ໄປລູບໄຫຼແລ້ວເບິ່ງອາ ແລ້ວແຮງບໍ່ເຖິງນະ. <laughs>
ນະ ຕົກ ມັນກໍຢູ່ໃນຫັ້ນແຫຼະ ແກ່ໄປເບິດຫັ້ນ.
ແບບຂອງບ້ານນັ້ນນະ ເຂົາສະຕາດເອົາ ຄັກໆ.
ບໍ່ເລັ່ງຈັກ ໂອ້ ບ້າບໍ່ ບອກຈັກໄດ້ ໃສ່ ເລັ່ງໃຈຂອງຜົມ
ຈະເຮັດເປັນ ຈະເຮັດເປັນ.
<laughs> ແລ້ວດຶງລົງ ແຕ່ວ່າດຶງ ແຮງກະຢ່າມັນດອກນະ ຊິເປັນຫຍັງວ່າແຕ່ມັນຕິດ ຫ້ວຍລົງເອົາກະໄດ້.
ມັນແຫ້ງເກີນນີ້ ຊິຕາຍອີກ ຫ້ວຍ ບໍ່ໄດ້ເອົາແລ້ວມື້ນີ້.
ຂ້ອຍຊິເມືອນອນກ່ອນເດີ ຄັນບໍ່ໄດ້ນີ້ເດີ.
ໄປຫາອາບນ້ຳ
ນອນນ້ອງອາເນາະ. ເອີ ຄືຢູ່ນີ້. ຂໍເວລາມານັ່ງກ່ອນເດີພີ່ນ້ອງ. ນີ້ອາ ນີ້ອາ ມາຈັບເອົາ ຈັບ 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 ອາ ຈັບ ຈັບ ຈັບເອົາໂລດ. ເບິ່ງແນ່ ສາຕີວ່າບໍ່ມີເປັດພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນເຮັດຫຍັງໃຫ້ເຮົາກິນກໍອາມື້ນີ້ຫາ. ອາ ເອົາມາພີ້ອາ ອາ ເອົາມາພີ້ອາ ເອົາມາໃຫ້ FC ເບິ່ງເບິ່ງຫາ. ເຈົ້າກໍຈັບປີກມັນຕິ. ໂອ້ ຈັບເປັດກໍບໍ່ເປັນ.
<laughs> บ่ได้กินดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
เป็ดสติมีอยู่10กว่าโตพี่น้องนี่
นี่นะ
กี่ที่มักม่วนพนักมาส่วนก็ไป
ต้มไก่น้อย
สติกี่ที่มักม่วนพี่น้องโอ้ยได้กินเป็ดแต่ก็บอกแน่นี่แหละ
<laughs> ให้หมู่กินแหน่เห็นว่าก็ดี
บ่ได้กินจักเทื่อ เออ
พี่น้องเอ้ยเป็ดเพิ่นมาได้เพิ่นเท่าใดพุ่นเด้ เพิ่นบ่ขายให้กินเซ้ยเขาก็มักง่ายมัน10สอบ
ได้กินก็ว่าได้กินซุปเป็ด
ตอนไหนตี ว่าที่เอาไก่พันธุ์มาให้กินอีกฮะ บ่ ไก่พันธุ์บ่ตีบ อันไก่พันธุ์กูบ่เว้านำมึงเด้อกูสิ เศร้าหูจักก็อีตีเลยคันว่าเอาไก่พันธุ์มาต้ม
มึงก็เบากูกายกูไปก้อนไอ้สัตว์
แม่นบ่ไก่พันธุ์อีดีบ่ฮะ
ไก่ดีไก่กูเต็มคอกอยู่
แม่นซะบ่
ว่าจ้ากับไก่ตายห่าเด้
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ฮะบ่ได้เห็นดอกคลิป คนเขา
ส่งไก่ตายห่า
คันเป็นไก่พันธุ์อันนี้สีเศร้าบ่ก็ซาติเลยพี่น้องเอ้ยคันขอกินไปกิน
ไปไปไล่จับเป็ดกูไปโอ้พันโนดไป
ไปติปะ เอาดีได้นี่เนาะอ่ะเนาะ
มานั่งคือมานั่ง
มานั่งมานั่งมานั่งคือเก่านี่แหละบ่แล้วจักเทื่อดอกเบียกมื้อนี้ฮะ
ดูสิกินบ่เบียร์เบียร์ขวดเต็มตู้อีเซไว้
กินกินกิน เอามาหยินเด้อ
ขนาดต้นไม้ยังมีหนาม บ่เป็น
ต้นไม้ยังมีน้ำผู้หญิงงาม ต้องมีหยัง
นี่ ความหักดี
อุ้ย <laughs> ไอ้แกขนาดต้นไม้ยังมีน้ำผู้หญิงงามต้องมีหยัง
ของดี
ต้องตอบมา ต้องมีหยังผู้หญิงงาม
งามแต่งามหมอนี่
เอาสติผู้หญิงงามต้องมีหยัง
มีใจ แสดงว่าผู้หญิงขี้ร้ายบ่มีใจ
สวย
<laughs> ก็งามเบิดซุคนหั่นแหละ
เด้อโดยเฉพาะไฟน้ำบ่ ขอ
ทุกคนงามในแบบของตัวเอง
กูสิค้างหมู่นี่แหละกูเลยอบกระถืออะฮะ ส่วนกูพวมอยู่ กินเบียร์อีกวัน
บ่แล้วหรอกพี่น้องมื้อนี้เนาะ ถ้าเพิ่นแปลงรถก่อน ซั่นก็เจอกัน EP ต่อไปพี่น้องเบิ่งพู้น <laughs> แต่ละคน บ๊ายบายพี่น้องขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้เด้อ สาวเกบ่ทันได้ลงมือซ้ำรถตายก่อนว่าซั่น